คลิปนี้จะเป็นแรนดอมสำหรับคนที่เข้ามาเจอนะคะ คุณดูชิลกับตัวเองดีจัง ถ้าตอนนี้เขาได้มาอยู่ใกล้ๆคุณ คงจะดีสินะ เอามาดูเป็นยังไงบ้าง ดูชิลจริงแหละ ดูสีเย็น สบายนะคะ อาจจะดูมีความสุขดีหมายถึงตัวคุณนะคะ ดูแบบไม่เครียด ไม่ทุกข์ ไม่ร้อนอะไรนะคะ พยายามดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดีเนาะ ดูชิลๆสบายๆ ในขณะเดียวกัน บางคน บางกรณีอะค่ะ ถ้าเกิดความสัมพันธ์เนี่ยมันมีการสะดุดกันก่อนหน้าเนี่ย เขารู้สึกเหมือนคุณมีด้านที่กำลังปกป้องตัวเองอยู่นะคะ หรืออาจจะมีกำแพงด้วยซ้ำไป กำแพงอาจจะแบบกำแพงกันไม่ให้เขาเข้ามาค่ะ เนาะ แต่บรรยากาศที่อยู่รอบตัวคุณเนี่ย คุณก็ดูแบบมีความสุข สบายดี ดูชิล ดูแบบไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะคะ แต่มันก็ทำให้เขาอะแอบเกรงๆเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดเป็นเคสที่มีประเด็น ในการที่จะเข้ามาหาคุณ คือยังไง คุณต้องทุกข์ให้เขาเห็นเหรอ ไม่ใช่ปะ เนี่ย บางคนตอนนี้คุณดูแบบ ดูใสขึ้น ดูอ่อนเยาว์ขึ้นนะคะ ดูน่ารักขึ้นแบบเยอะเลยอะแล้วถ้าเขาได้แบบมาใกล้ๆคุณ มาเห็นหน้าคุณ เห็นรอยยิ้มคุณ ชัดๆเนี่ย มันจะดีขนาดไหนกันนะ แต่ใครบางคนในที่นี้ก็ไม่กล้าที่จะคิดขนาดนั้นหรอก เพราะเขาอาจจะเคยไม่น่ารักกับคุณมาก่อนนะคะ บางคนถ้าก่อนหน้าเนี้ยเคยงอนกัน เคยโกรธกันเนี่ย บางทีเขาก็อยากรู้เหมือนกันว่า คุณใจเย็นลงหรือยัง อารมณ์ดีขึ้นหรือยัง เหมือนเขาอยากจะเนียนๆเข้ามาหาคุณด้วยนะ นะคะ แต่คุณดูมีบรรยากาศรอบตัวที่เขาเห็นรู้สึกเต็มไปด้วยความเย็นสบายใจอะ มันทำให้เขาอยากได้รับพลังงานเหล่านี้ พลังงานเย็นๆ พลังงานชิลๆสบายๆอะ ไม่ได้มาอยู่ใกล้คุณนะคะ แต่ก็ยังมีด้านกังวลเพราะว่าเหมือนจะมีบางมุมที่คุณดูปกป้องตัวเองเหมือนกัน เอาจริงๆ ถ้าก่อนหน้านี้มีประเด็น ไม่เข้าใจกันเนี่ยค่ะ อะไรที่มันยังติดค้างในใจกันอยู่เนี่ย เขาออกจะอึดอัดนะ อยากจะคุย อยากจะเคลียร์นะคะ เพราะรู้สึกว่า มันเหมือนเป็นพันธนาการที่เขาอะยังไม่สามารถปลด มันออกได้ อาจจะประเด็นที่มีกับคุณเนี่ยแหละค่ะ แต่ในขณะที่มองไปที่คุณ คุณดูแบบไม่ทุกข์ไม่ร้อนไม่โศก นะคะ ดูชิลดูสบายจังเลย จนบางทีแอบสงสัยเหมือนกันนะว่า ไม่ได้คิดอะไรเกี่ยวกับเรื่องของเขาแล้วจริงๆหรอนะคะ มันมีคนที่คิดถึง อยู่ตรงนี้ แล้วก็ไม่ใช่แค่คิดถึง แต่มีคำว่าคิดมาก เก็บเรื่องของคุณนะ ไปคิด บางทีคิด จนนอนไม่หลับ ก่อนนั้นเนี่ยคุณอาจจะเป็นคนที่เก็บ เรื่องของเขามาคิด ตอนนี้บางคนคุณอาจจะ ไม่ได้เลิกก็ได้ค่ะ แค่แบบคุณมาเป็นตัวของตัวเองขึ้น สบายๆ ไปใช้ชีวิตของคุณแบบชิลๆอะไรเงี้ย การกลับกลายเป็นว่าคนที่คิดเรื่องคุณน่ะ กลายเป็นเขาซะงั้น บางคนคุณกับเขาเนี่ย อาจจะมีเรื่อง ไม่เข้าใจกันแบบซ้ำแล้วซ้ำเล่า ซ้ำแล้วซ้ำเล่า และให้โอกาสกันแบบเยอะมากๆ เกิน2ครั้ง 3ครั้ง 4ครั้ง หรือให้โอกาสกันแบบนับ10นับร้อย จนบางทีแบบ เพราะคุณรู้สึก เหนื่อยไม่อยากจะให้โอกาส อะไรกันแล้วหรือเปล่าเนาะคุณก็เลยอาจจะเลือกที่จะปล่อย แล้วไปใช้ชีวิตของตัวเองแบบชิลๆนะคะ ตอนเนี้ยมันอาจจะมีภาพที่เขาอาจจะเคยแบบ ไม่น่ารักกับคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนี่ย ทำงานในหัวเขาหนักมากนะคะพอคิดแล้วก็แบบยิ่งคิดยิ่งสะท้อนใจทำไมฉันถึงไม่น่ารักกับเธอนะตอนที่เธออยู่ข้างฉัน แอบกังวลสงสัยว่า ช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย อาจจะบางคนอาจจะห่างเหินกันหรือบางคนไม่ค่อยได้คุยกันหรือบางคนก็ยังอยู่ไม่ได้แบบเลิกร้างแต่ว่าอาจจะ มีเรื่องระหว่างทางเนี่ย หรือในวันที่ไม่ได้เจอกันเนี่ย คุณคิดถึงเขาบ้างไหม คุณย้ายจิตย้ายใจ ย้ายความรู้สึกไปที่อื่นหรือเปล่านะคะ เอาจริงๆอ่ะคุณยังเป็นความสดใส นะคะ เป็นแสงสว่าง เป็นความอบอุ่นในชีวิตเขานะ แอบหวังว่า ต่อให้เราจะไม่ค่อยได้คุยกัน ไม่เจอกัน หรือเวลาผ่านไป หรือฤดูกาลผ่านไปเนี่ย คุณยังคงมีเขาเหมือนเดิม แอบหวังก็ไม่รู้เอาอะไรมาหวังเนาะ แต่คุณดูเป็นอิสระเป็นตัวของตัวเองมากเลยนะ มาก ดูมีความสุข คุณดูแบบลั้นลาในสายตาเขานะ คือเขาก็ชื่นชม แต่ก็กลัวเหมือนกันว่า อิสระเนี่ยจะมาพร้อมกับการที่ อิสระ ไปจากเขาเช่นกันเนาะ เขาออกจะอึดอัดนะ ที่มันยังมีเรื่องค้างๆคาๆในใจเนี่ย ถ้ามีเรื่องค้างคากันเนี่ย อยากจะปลดปล่อย ปลดล็อกนะคะ มีคนอยากจะเดินต่อแตะ ต่อแตะ เข้ามาหา มาง้อ มาหยิบยื่นโอกาส แต่ก็กลัวว่าคุณอาจจะปฏิเสธเขา ไม่รับโอกาสที่ เขาให้ เพราะว่าคุณอาจจะเคยให้โอกาสเขา ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนาะ อย่างที่บอกเนาะ โอ้ คุณดูแบบเต็มไปด้วยไฟ มีความมุ่งมั่น นอกเหนือจากคุณจะชิลสบายใจ คุณดูมีแรงขับเคลื่อนชีวิตด้วยนะ ที่แบบพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้า move on ไปข้างหน้า จนเขากลัวเหมือนกันว่า คุณจะทิ้งเขาไว้ที่ข้างหลัง หรือกลางทางไปแล้ว นะคะ อยากมาเห็นคุณไกลๆ ถ้าได้เห็นไกลๆก็คงจะดี อีกอันหนึ่งอ่ะ เหมือนช่วงนี้เขาหมดไฟกับการทำอะไรสักอย่าง เวลาที่เขาได้มองคุณอ่ะ เหมือนเขาได้รับ แรงบันดาลใจ ได้รับไฟจากคุณด้วยนะ ฉะนั้นอยากจะมาชาร์จแบตเหรอ ชาร์จไฟใกล้ๆคุณ Please forgive me นะไง I know I make a big mistake ได้โปรดอภัยให้กับฉัน ฉันรู้ว่าฉันทำผิดกับเธอมาก ฉันรู้แล้ว I can't get over the past อาจจะยังมีภาพ โอเค ภาพในอดีตของคุณของเขามันอาจจะมีหลายเรื่องเนาะ ทั้งวันที่ดี วันที่ไม่น่ารัก เขาไม่สามารถสลัดมันออกไปได้นะคะ จำได้ทุกเรื่องราวที่เกี่ยวกับคุณ Distance and time never keep us apart ถึงแม้จะมีระยะทางที่ห่างกัน หรือเวลาจะผ่านไปเนิ่นนานเท่าไหร่เนี่ยค่ะ ก็ไม่ทำให้ใจที่เขามีให้กับคุณนะคะ ห่างจากคุณอย่างแท้จริงได้ ตัวไกลใจใกล้ แต่คุณไปไกลจากเขาแล้วหรือเปล่า เขาก็ไม่แน่ใจ I promise that you won't regret it เขาสัญญาว่าถ้าเขาจะกลับมาหาคุณอีกครั้ง เขาจะไม่ทำให้คุณเสียใจอีก สัญญาที่เป็นแค่ลมปากหรือว่า <laughs> I don't know why I did the things I did เขาก็ไม่รู้จริงว่าตอนนั้นอ่ะ เขาทำไปได้ยังไงไอ้ พฤติกรรมที่ไม่น่ารักกับคุณเนาะ แล้วก็ still deeply longing for you ยังต้องการคุณมากๆเลยนะ ในชีวิตนะคะ ก็เป็น random ไม่รู้พลังงานของใครกัน หากอยากได้เป็นเรื่องของตัวเอง ทักเข้ามาได้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ